มงกุฎดอกหญ้าที่สวมใจของเรา
เฮ้ย ดูดิ งานกล่อยหมดเลย แทนที่จะได้สนุกกัน ดันมาโป๊ะแตกกลางงานซะงั้น
แต่ว่าไปกับนายเห็นใจทั้งสองฝ่ายได้ ถ้าผมเป็นผ้าอยู่อะ ถึกแม่เลี้ยงใส่ให้มันเป็นโตกลางในการเจรจาก็คู่กรณีแบบเนี้ย ผมมาบอกต่อความจริง
คิดจังสั่นน่ะเขาเอิ้นคนบ่จริงใจ
เอา สิบ่จริงใจจังใด เขาก็รับผิดชอบอยู่ เงินทองนั่นเขาก็ต่อรองให้
แต่เขาเป็นพี่น้องกันน่ะถึงบ่แม่นพี่น้องกันแท้ๆจังใดเขาก็ใหญ่มานำกันเขาก็เข้าข้างกันตัว
ก็เจ้าเป็นผู้หญิงน้ำกันน่ะเจ้าก็เข้าข้างกันแล้ว
โอ๊ยพอแล้ว อะไรกันนักกันหนาเนี่ยใจเย็นหน่อยได้ไหมฮะ แพรวกับพายุมันก็น้องเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันคิด ว่าจะทำยังไงเขากลับมาคืนดีกันจะได้แก้ปัญหาได้ อ้าว
เอา กิ่งอ้อกิ่งอ้อ ไอ้ขอโทษ
โอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย แทนที่เรื่องจะจบ หนักกว่าเดิมอีกโว้ย
น้องเจ้าเป็นไงเนี่ยล่ะ
ฮ้องไห้จนหลับไปแล้ว แพรวคือสิเสียใจหลาย สิคิดว่าคุณพายุ มาหลอกให้ไว้ใจ
คนที่ถือเฮ็ดให้เจ็บก็เสียใจแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ เนี่ยน้องเจ้าก็ลืมมันได้หรอก
ไอ้ดิน ข้อยถามเจ้าอีหลีเด้อ ยามใดเจ้าสิเซาเครียดให้ข้อยจักเทื่อ
ขอบใจเด้อเพ่งขวัญ ขอบใจที่ที่ข่อยเสียใจ เจ้าหูว่า ความเสียใจไม่ได้ข่อยมีพลัง พลังที่สร้างทุกอย่าง เฮ็ดให้ข่อยมีเงิน มีทอง มีบ้าน มีรถ มีร้านใหญ่โต แต่สิ่งที่ข่อยบ่มีอยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือ ความหักที่มีต่อเจ้า มันบ่เหลือค่ายในหัวใจของข่อยเลย
ก็ดีแล้ว ที่เจ้าบ่จมอยู่กับอดีต คุณสิรินเป็นคนมีหน้ามีตา เหมาะสมกับเจ้า เจ้าควรดูแลเพิ่นให้ดีๆ ข้อยดีใจนำ ที่เจ้าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับเพิ่น เป็นหยังเจ้าคือบ่ลืมความเก่าความหลังไอ้ดิน เจ้าอย่าเอาความโกรธแค้น มาทำลายข่อยอีกได้บ่ ข่อยก้าวผ่านมันมาได้แล้ว คันเจ้าเฮ็ดแบบนี้อีก เจ้าก็อย่าหวังว่าเจ้าสิได้เห็นหน้าข่อยอีก
เพ่งขวัญ ข่อยขออยู่กับเจ้าแบบนี้สองคนต่อไปได้บ่ ข่อยอยากเก็บความทรงจำเก่าๆของเราเอาไว้ ขอให้คืนนี้เป็นคืนของเราสองคน ได้บ่เพ่งขวัญ
ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่สิคิดโทษอ้ายเท่าที่ยอมให้น้อง ย้อนว่าปล่อยวางยังบ่เก่งพออ้ายเข้าใจอยู่บ่ว่าคือทรมานขอฮักอ้ายต่อไปจักหน่อย สิขอค่อยๆตัดใจเธอสั้นๆความรู้สึกเฮามันบ่เท่ากันขอเวลาลืมเท่านั้น แล้ว สิจาก ไป
ขอโทษค่ะ เมื่อคืนมีคนชื่อแดนดินสินทวีเข้าพักที่นี่ไหมคะ
สักครู่นะคะ ไม่มีค่ะ
และธเนศเจตดำรงล่ะคะมีไหม
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลค่ะ มีคนซื้อเสน่ห์เขาพักอยู่บ่ค่ะ
มีคนซื้อแดนดินมอค่าเนี่ย
ไม่มี ฉันให้พวกแกมาช่วยตามหาไม่ใช่ให้มันหลับ
โอ้ยคุณซิลินค่ะ ก็คนมันง่วงอะค่ะคุณซิลินคุณซิลินค่ะเมื่อคืนเฮาสามคนเนี่ยก็ตามหากันทั้งคืนเลยเด้อค่ะ
แม่นค่ะ แมนค่ะคุณซิลินส่องทั้งเฟซทั้งไอจีโอ้ยจนตาเปียกตาแฉะก็บ่เห็นมีเลยค่ะคุณซิลินค่ะ
แม่นค่ะคุณซิลินค่ะเฮากลับเถอะค่ะเดี๋ยวไอ้แดนดินน่ะก็กลับมาเองล่ะค่ะคุณซิลินน่ะทางสวยกว่าทางรวยกว่าไอ้แดนดินคงมาเอานางเอกหมอลำน่ะมาเป็นแฟนอีหลีดอกค่ะ
แมนค่ะ
ใครจะไปรู้ เขาอาจจะอยากกินส้มตำปลาร้าก็ได้
หืมกระสมตำปลาร้ามันทั้งแซ่บทั้งนัวนะคะคุณซิลินค่ะเฮ้ยบอกแล้วก็เปรี้ยวปากอยากกินตำบักหุ่ง
นี่แกอยู่ข้างใครกันแน่เนี่ย ไปหาต่อ
ค่ะ
แวะกินตับบังฮุงก่อนได้บ่ค่ะ
ไม่ได้
โอ้ย
ทนเอาเด้อก็ละแม่นยาม
อยากอยู่เวลาแห่งความสุขนี้ไว้โดนๆจังเลย
อ้าย เหิมเกิมใหญ่ละเด้อ
กับคนมันหักเนาะ หักอีหลีด้วยนี่
จักเอาหยังของอ้ายดอกเซลฟี่ดีกว่า
อุ้ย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 คุณซิลินขามันไล่สดแล้วค่ะคุณซิลินอืม
สวัสดีครับ ช่วงเวลาแห่งความสุขนี่มันผ่านไปไวอีหลี นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องกลับกรุงเทพไปเฮ็ดงานแล้ว
ตะกะแตนหูแล้วค่ะว่าซุ่มนั่นพากันพักอยู่ใส
ที่ไหน ดี ฉันจะได้ไปเอาเรื่องมัน
ไหนนะ
บ้านเคียงทะเลรีสอร์ทค่ะ
สอดสิสอด
สอดเลย
เอียงก่อตักแตน
บ้านเคียงทะเลรีสอร์ท
ทะเลเทิร์ด โอ้ยอีบักไก่ค่ะคุณซิลินขาตรงไปเลยค่ะตรงไปเลยค่ะตรงยาวเลยค่ะ เฮ้ย
คืนนี้มาพบกันเด้ออยู่ร้านนะครับเด้อ
ไอ้ ไอ้ ไล่สดให้หยังนี่ เดี๋ยวคนก็หูดอกว่าเขาแอบมาทะเลกัน
มันบ่เป็นหยังดอก มันมีแค่เราสองคนนี่ล่ะ
ฮัลโหลไอ้อยู่สิอยู่เอาพอดีเลยได้ได้เฮ้ยแยกกันทำไมอยู่ติดกันไว้ญาติพี่อยากเห็นเราสองคนหน่อยกอดกอดกันเออเปิดกล้องเปิดกล้อง
ไผ่ครับไอ้ไผ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ยังครับ
ไอ้ท่านี่
โอ้โหลึกลักลึกลักไม่ได้โทรไปเว้ย
โอ้ย
ทำอะไรกันอยู่
คุยกันซื่อๆครับ
โอบทำไม
รูป
โอบ
อ๋อ หมดตัวนี้มันมีหมดหมดกันน้อง
เขินทำไมเขินทำไม ขอพ่อเขายัง
ยังครับ
เอออย่าไปขอ มันต้องลุยอย่างนี้เลยเฉียบขาด อ้าว
แพ้ว แพ้ว แพ้วไปไหน แพ้ว
ตามไปสิ
แพ้ว
พายุ เลิกอะไรวอนได้ละ กลับกรุงเทพ เข้าไม่ได้นะคุณเข้าไม่ได้ค่ะเข้าไม่ได้นะ
อะไรกันเนี่ย
แพลว แพลว
นี่มันอะไรกันอีกอะ หล่อนมาขวางหน้ารถฉันทำไม อยากตายแบบพี่สาวหล่อนหรือไง
ฉันเคยคิด ว่าเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น พวกเราจะพอคุยกันได้ ไม่ต้องให้เรื่องไปถึงศาล แต่วันนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะลุกขึ้นสู้กับพวกคุณ ให้มันรู้ไป ว่าคนจนแบบพวกฉันจะตายฟรี
แพลว เจนก่อนนะ ผมรู้ตอนนี้คุณโกรธผมมาก ผมสัญญา ว่าผมจะหาทางช่วยเหลือคุณเอง
มันสายไปแล้ว ถ้านายจริงใจที่จะช่วย นายช่วยไปนานแล้ว ไม่ต้องรอมาถึงทุกวันนี้หรอก ต่อไปนี้จะไม่มีการตกลงอะไรด้วยทั้งนั้น
ก็ดี ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนจนอย่างพวกเธอ กับคนที่มีเงินมากมายอย่างฉัน ใครมันจะสู้คดีได้นานกว่ากัน
คุณแม่ครับ อย่าทำให้เรื่องมันเลวร้ายไปมากกว่านี้ได้ไหมครับ
ก็มันเลือกเองช่วยไม่ได้
นี่ป้า ทนฟังอยู่นานแล้วนะเรานี่เป็นเอามากเลยนะไม่รู้ตัวเลยเหรอ คนทั้งประเทศอ่ะเขาเกลียดลูกตัวเองอยู่เวลาอ่านหนังสืออ่านหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้นะอ่านให้มันเกินแปดบรรทัดหน่อยจะได้รู้ว่าคนทั้งประเทศเขาสาปแช่งลูกตัวเองอยู่เว้ย
ไอ้ปากเสีย
ปากเสียแล้วไงวะ จำไว้เลยนะคนอย่างฉันเนี่ยนะจะปากเสียเฉพาะไอ้คนที่มันไม่รับผิดชอบต่อสังคม ไอ้คนที่มันเห็นแก่ตัว อ้อ แล้วก็ไอ้ลูกคนโปรดเนี่ย ถือหางให้ชี้ฟ้าไปเลยนะนะมันจะได้ไม่ต้องมีที่ยืนในสังคม มันจะได้อะไรเหตุไปอยู่เมืองนอกแบบ ตัวอย่างก็มีนี่หว่าไม่กลัววะฮะ
เดี๋ยวพวกแกได้เจอฉันแน่
ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมสัญญา ว่าผมจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้น แพลว ผม แพลว
ใจเย็นๆเด้อแพ้ว เอื้อยเชื่อว่าคุณพายุเพิ่นเป็นคนดีเพิ่นคือสิบ่หลอกเฮาดอก
แม่น ตอนเนี้ยต้องปล่อยวางก่อนเด้อน้อง จังใดเรื่องมันก็เกิดขึ้นละ คนจนอย่างเฮา ก็ต้องสู้กันต่อไป ไหนยิ้มดู
ยิ้มแน่สาวน้อยของเอ้ย
อ่าเรียนคณะผู้มีเกือกปวดแซบนี่คณะทัวร์เราจะกลับกรุงเทพแล้วกรุณาคึกคืนคึกคักเฮ้
พวกเขาช่วง
อ้าย บ่มีผู้ใดมีอารมณ์เล่นกับอ้ายดอก
แปลกแปลกครับ
โอ้ยไม่หนุกเลยเว้ย เอางั้นงั้นก็กลับเลยใครมารถคันไหนกลับคันนั้นแล้วกัน วู้
คอยกลับกับน้องๆดีกว่า เจ้ากลับกับไอ้ธเนศเลย
แพงขวัญ ข่อยอยากเจ้าไปนำ
เอาไป
ไว้แล้วเครื่องบินก็รถไฟตำกันแล้ว
หนีมาถึงที่นี่แล้วตามมาได้ยังไงวะ
ก็อ้ายนั่นละไล่ซบ
จะกลับกันแล้วเหรอคะ ผู้หญิงที่แอบมาเที่ยวกับแฟนของคนอื่น ถ้ามันไม่น่าด้านจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก
สิรินคุณใจเย็นก่อนได้ไหมผมตามเข้ามาเองเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันทั้งคืน อยากได้ผู้ชายของคนอื่นมากนักใช่ไหม แต่เสียใจด้วยนะคนเนี้ยฉันไม่ให้
คุณดูถูกข่อย มันก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอก เพราะเฮาบ่ได้ฮู้จักกันดีพอ แต่ตอนเนี่ย คุณกำลังบ่ไว้ใจแฟนของคุณ
ฉันไม่ไว้ใจเธอมากกว่า เลิกยุ่งกับแดนดินซะ
สิครับใจเย็นก่อนได้ไหม แพงขวัญกลับไปก่อน
นี่คุณยังจะปกป้องมันอีกเหรอคะ
นี่สิ พี่ว่าเกินไปแล้วนะค่อยๆคุยกันได้ไหมอะ
พี่เงียบไปเลยพี่สมรู้ร่วมคิดกับมันด้วยใช่ไหมอะ
สิใจเย็นก่อนได้ไหมสิ
ปล่อยสิ
สิใจเย็นๆก่อนสิ
ปล่อยสิค่ะไปเถอะไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
สิคุณใจเย็นก่อนได้ไหม
นะถ้าแกยังไม่เลิกยุ่งอีกฉันจัดหนักกว่านี้แน่ มันจะเกิดไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 ไม่เอาไม่เอา
คุณเลิกบ้าแล้วกลับ
พอแล้วพอแล้ว
น้อง
พอแล้ว
ใจเย็นๆเบิ่งเอื่อยก่อนเบิ่งเอื่อยก่อน
ไม่เป็นจังไหนเนี่ย
ไม่ได้ร้องไห้ไม่มีน้ำตา ไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บรู้ไหม เมื่อความเป็นเรามีเงาคนอื่น ได้แต่ฝึกกลืนก้อนความเสียใจ ไม่มีน้ำตา ต่อหน้าใคร เพราะรู้ว่าความหมายไม่มี
ทำไมคุณไม่ฟังผมเลยอะสิริน
ดินปล่อยปล่อยค่ะ
คุณใจเย็นก่อนได้ไหมอะ
ดินสิบอกให้ปล่อยปล่อย
สี่ครับ สี่ครับ
ปล่อย มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวทั้งนั้นครับสิริน คุณเลิกระแวงผมกับแพงขวัญสักทีได้ไหม แพงขวัญไม่คิดอะไรกับผม เขาต่างหากที่พยายามหนีห่างผมอะ ที่เขามาเที่ยวกันที่เนี่ยผมตามเขามาเองคุณได้ยินไหม
แล้วคุณทำอย่างนั้นทำไมคะ หรือว่าคุณชอบมัน
คุณจะให้ผมพูดอะไรอ่ะ ผมพูดไปคุณก็ไม่เชื่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอสิริน
ทำไมคะ สิไม่มีสิทธิ์ห่วงบ้างเหรอคะ ตั้งแต่มันเข้ามาคุณก็เปลี่ยนไปเยอะเลย คุณไม่สนใจสิ แล้วไม่มีเวลาให้กันเลย สิเสียใจนะคะ ที่คุณสนใจมันมากกว่าสิ ทุกวันนี้ สิไม่มีความสุขเลยทั้งที่สิทำเพื่อคุณขนาดนี้ ถ้าคุณยังแคร์สิ คุณให้มันออกไปจากร้านเถอะค่ะ อย่าให้มันมาทำให้เราต้องทะเลาะกันอีกเลย
สิครับ ถ้าเราคบกันเนี่ย มันทำให้สิทรมานขนาดนี้ ผมว่าเราหยุดมันไว้แค่นี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวค่ะดิน ที่ผ่านมา คุณไม่เคยรักสิเลยใช่ไหมคะ
คุณซิลินคะ
ตกลงนัดพี่มาเนี่ย มีธุระอะไรไม่ทราบ
คือแบบนี้นะครับ คุณแม่ผมเนี่ยท่านอยากให้ผมปรับปรุงที่ดินที่เป็นตึกแถวข้างตลาดโรมานี มาทำเป็นตลาดขายสินค้านำเข้าที่มันทันสมัย แต่มันติดอยู่อย่างเดียวครับ ที่ดินเนี่ยมันเล็กไปหน่อย ผมก็เลยอยากที่จะติดต่อขอที่จะซื้อที่ดินที่ตอนนี้ร้านแสงจันทร์กำลังเช่าอยู่ครับ
แต่พี่ให้คุณแดนดินเจ้าของร้านแสงจันทร์เช่าไปแล้ว สัญญาเช่า มีอีกตั้งหลายปีนะคะ
เรื่องนั้นผมก็รู้มาจากคุณซิรินแล้วล่ะครับ ผมก็เลยต้องมาขอความกรุณาจากคุณพี่วิมล
เอาตรงๆเลยนะคะ มินได้ยินมาว่าคุณวิมลเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินทำไมไม่ตัดใจขายที่ไปเลยล่ะคะ เพราะตัวคุณภูเองเนี่ยก็ให้ราคามากกว่าราคาประเมิน ไร่ละแปดสิบล้าน สองไร่เนี่ยก็ตั้งหนึ่งร้อยหกสิบล้านเลยนะคะ มินว่าราคาแบบเนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ
อืม คงต้องขึ้นอยู่กับคุณซิรินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณซิรินเป็นนายหน้าที่ดินแปลงนี้ ตอนให้เช่า คุณซิรินก็จัดการให้ ถ้าคุณซิริน ยอมเคลียร์แล้วก็ตกลงกับผู้เช่าให้ พี่ก็ไม่มีปัญหา
แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวคุณวิมลเองเป็นเจ้าของที่นะ ถ้าคุณวิมลจะขายก็ไม่น่ามีใครที่จะมีปัญหาได้นะคะ
แต่พี่เกรงว่า มันจะมีปัญหาทีหลังนะสิคะ เพราะว่าสัญญาเช่า ก็ยังมีอยู่